ตอนฉันชอบละครสัตว์จัง
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนี่คือไฮไลท์ของละครสัตว์ในค่ำคืนนี้ครับผมพบกับการกระโดดตีลังกาสามรอบที่แสนน่าตื่นเต้น
ไฮไลท์ของคณะละครสัตว์แห่งเมืองบูมทาวน์ ฮึบเฮ้ยดับปุกกี้แสดงผาดโผนได้น่าทึ่งสุดยอดเลย
สปุกกี้ทำท่าเหมือนกับในละครสัตว์ไม่มีผิดเลย
เรื่องอื่นฉันไม่รู้หรอกนะแต่ฉันน่ะเก่งเรื่องลอกเลียนแบบคนอื่นมาก
นี่เพื่อนเพื่อน
โอ้
ดูฉันสิ เคฟ เป็นไง ว้าวเคฟ นายเก่งมากเลยอ่ะเหมือนในคณะละครสัตว์ไม่มีผิดเลย
เออสุดยอดไปเลยนะเคฟ ขอฉันลองบ้างดีกว่าเออจ้ะเฮ้ยเอาละเฮ้ยแค่หมุนล้อก็ได้แล้วนี่ เอ้ย
สปุกกี้แค่นี้ก็ทำไม่ได้แล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยทีแรกคิดว่าจะง่ายซะอีกอะ
บ๊ายบายไว้พบกันใหม่นะ
โอเคโชคดีนะ
เดซี่ สวัสดี เฮลลี่สวัสดี ฉันได้มาตรวจโทรศัพท์ฉุกเฉินที่ซ่อมไปเมื่อวันก่อนนะมันเป็นยังไงบ้าง ใช้การได้ดีเลยล่ะ <laughs> ดีจังเลยนะ
ไอโยต้องสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วเดซี่ฉันต้องสำเร็จแล้วในที่สุดฉันก็ทำได้สักทีนึงเออ สวัสดีเฮนรี่
เมื่อกี้นายว่าทำอะไรได้อย่างนั้นเหรอ
ในที่สุดฉันก็ทำท่าผาดโผนได้แล้วล่ะ
ท่าผาดโผนอะไร
เออ
ตั้งแต่ไปดูละครสัตว์มาก็ฝึกท่าผาดโผนมาตลอดเลยล่ะ ปุ๊กกี้ การแสดงท่าผาดโผนมันเป็นอันตรายมากเลยนะเดี๋ยวนายก็บาดเจ็บเอาล่ะ
เฮ้ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะท่าผาดโผนที่ฉันฝึกมามันไม่เป็นอันตรายหรอก งั้นเฮนรี่เดซี่ฉันขอตัวก่อนนะ
นี่นายจะไปไหนอีกงั้นเหรอ
ฉันต้องไปแสดงให้เพื่อนๆคนอื่นดูอีกนะ งั้นฉันไปก่อนนะ
สปักกี้ก็แบบนี้แหละนะ เพื่อนๆ นะจ้า
ยินดีต้อนรับเฮนรี่
พวกนายทำอะไรกันอยู่เหรอฮะ
จินกำลังจะเปิดตัวสิ่งประดิษฐ์ใหม่พวกเราก็เลยมารอสิ
สิ่งประดิษฐ์ใหม่เหรอฮาดา
ทุกคนคิดว่ายังไงบ้าง ฮะเป็นยังไงบ้างอะ ฮะ ฮะ
นั่นอะไรหรอ
นั่นอะไรเหรอ
ฮะเขาเรียกว่าจักรยานมายากลนะสิ
แต่ว่ามันดูไม่ปลอดภัยเอาซะเลย
แต่ว่ามันดูไม่ปลอดภัยเอาซะเลย
จินลงมาเถอะนะ
เดี๋ยวก็ตกลงมาจนได้ล่ะ
ฉันทรงตัวได้อยู่แล้ว สบายมาก
จีนฉันว่าเธอพอก่อนดีกว่านะมันดูอันตรายมากเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
โอ้โอ้โอ้เฮ้ย
จิน ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรใช่ไหม
สภาพฉันดูไม่เป็นไรหรือไง อ๋อ
ทำท่าผาดโผนได้จริงเหรอ
ก็ใช่นะสิคอยดูนะ
โอ้ สปุ๊กกี้เก่งจังเลยนะ
ไม่เห็นจะเก่งตรงไหนเลยอ่ะฉันก็ฝึกท่าผาดโผนมาเหมือนกันนะ
จริงเหรออะไรล่ะทำให้ดูหน่อยสิ
คอยดูนะ ยะ
ว้าวดูน่าสนุกจังเลยอะ
มันน่าตื่นเต้นสุดๆด้วยล่ะ
ดีละจะลองทำดูบ้างนะ ยาฮูทำได้แล้ว
นายนี่เก่งเหมือนกันนะสปุ๊กกี้
ว้าวพวกนายเก่งกันทั้งคู่เลยนะฉันชอบดูพวกนายแสดงจังเลยอะ
จริงเหรอพวกเราเหมือนละครสัตว์จริงเหรอ แบบนั้นยิ่งทำให้ฉันอยากลองอะไรใหม่ๆเพิ่มอีกนะ ฮะ
โอ้โห อะไรอ่ะ
ฮะ เคปพวกเราลองทำแบบนี้กันเองดีมะ
อะไรนะจะทำจริงเหรอ
ใช่กระโดดตีลังกาสามตลบไง คิดว่าไงอ่ะ
คือ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันจะต้องอยู่แบบนี้ทั้งเดือนเลยเหรอ
ก็บอกแล้วไงตอนที่พวกเราห้ามเธอก็น่าจะหยุดตั้งแต่แรก
ใครจะรู้จะต้องบาดเจ็บแบบนี้เล่า ฉันควรจะฝึกให้มากกว่านี้
ต่อให้เธอฝึกมากสักแค่ไหนแต่จักรยานนั่นก็อันตรายอยู่ดี
นั่นนะสิจินถ้าแบบเนี้ยเธอต้องฝึกแบบพิเศษมันถึงจะทำได้นะ
ถึงยังไงเธอน่าจะดีใจที่เจ็บแค่นี้นะต่อไปต้องระวังให้มากจะได้ไม่เจ็บตัวอีกอะ
เข้าใจแล้ว จักรยานล้ำค่าของฉัน
ฉันว่านะละครสัตว์คงจะโด่งดังมากๆในเมืองของเราแน่เลย
หมายความว่ายังไงเหรอ
ก่อนหน้านี้ปุ๊กกี้ก็ซ้อมทำท่าผาดโผนหนักมากฉันยังเตือนให้ระวังเลย
ถ้าเจอสปูกี้อีกก็ให้เขาฟังเรื่องขาของฉันด้วยเขาจะได้เลิกทำท่าผาดโผนแบบนั้นซะ
เอ๊ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและช่วงนี้คือเวลาที่ทุกท่านรอคอยเชิญชมการแสดงผาดโผนตีลังกา3 รอบณบัดนี้ดุกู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 
เก็บเร็วเข้าสิ
หรือว่านายไม่กล้ากระโดดล่ะ
ไม่ใช่สักหน่อยอะเยอะ
สปุกกี้
เอ้ย ช่วยฉันด้วย
สปุกกี้ โอ๊ยทำไงดีล่ะสปุกกี้ขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้วด้วย
ช่วยพาฉันลงไปทีสิ
เฮ้ยจะทำยังไงดีล่ะเขาต้องร่วงลงมาแน่ๆเลย
เรารีบตามหน่วยกู้ภัยมาก่อนเถอะนะ น่าเบื่อที่สุดเลย ทีมกู้ภัยจินพูดค่ะ จินสปุกกี้กำลังอยู่ในอันตรายอะว่าไงนะช่วยแจ้งรายละเอียดหน่อยได้ไหม เหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉินสปุกกี้ตอนนี้ติดอยู่ที่หลังคาที่ถนน12ทีมกู้ภัยรีบไปช่วยเขาเดี๋ยวนี้เลย เข้าใจแล้ว
ฉันกลัวที่สุดเลย
นิ่งๆก่อนได้ไหมสปุกกี้มันอันตรายมากนะ
เข้าใจแล้ว
เขาอยู่นั่นไง
ย่า สปุกกี้
โพลี่ช่วยฉันลงไปทีนะ
สปุกกี้อยู่นิ่งๆก่อนนะพวกเราจะช่วยนายลงมาเองอะ แอมเบอร์ติดตั้งบอร์ดรองไว้ใต้หลังคาเลยนะ เฮลลี่ติดตั้งเข็มขัดไว้สปุกกี้ที รอยเตรียมเครนให้พร้อมเลยนะเข้าใจแล้ว
จ้าสปุกกี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะเราจะช่วยนายลงไปเดี๋ยวนี้ล่ะ พร้อมแล้วโพลี่
ดีละรอยยกเครนขึ้นไปเลย รับทราบ ไม่ต้องห่วงเฮนรี่เรารับน้ำหนักเขาพอไหวอยู่
ไม่ต้องเป็นห่วงนะสปุกกี้ รอยพร้อมแล้วล่ะดึงเขาลงไปได้เลย
ดีละ
ฉันปลอดภัยแล้ว นี่เพื่อนๆคุณนายดูสิฉันกำลังบินอยู่ละ
สปุกกี้ สปุกกี้อย่าทำแบบนั้นสิมันอันตรายนะ
โทษนะ ฉันปลอดภัยแล้ว
ว่าไงนะนายจะกระโดดตีลังกาเหรอฮะ
ใช่แล้วสปุกกี้ไหนนายบอกว่าจะไม่ซ้อมท่าที่อันตรายอีกยังไงเล่า
ขอโทษนะพอยิ่งฝึกไปมากเท่าไหร่ฉันก็ยิ่งติดใจจนเลิกไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่นึกว่ามันจะอันตรายขนาดนี้ด้วยอ่ะ
นายน่าจะรู้เอาไว้นะการแสดงผาดโผนน่ะต้องใช้เวลาฝึกหลายปีแค่ไม่กี่วันนายไม่สามารถฝึกได้สำเร็จหรอก
เข้าใจแล้วต่อไปนี้จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วล่ะ
ใช่แต่คงไม่อยากเจ็บตัวเหมือนกับจินหรอกนะ
อะไรนะจินบาดเจ็บนะเหรอ
ใช่จินเจ็บขาเพราะพยายามจะปั่นจักรยานตอนนี้เลยขาเจ็บต้องพักเป็นเดือนกว่าจะหายดีนะ
เดือนเลยเหรอเฮ้ยใช่มันแย่มากเลยที่ต้องติดอยู่แบบนั้นต่อไปฉันคงไม่กล้าแสดงผาดโผนอีกแล้วล่ะ
ฉันด้วยฉันด้วย